สวัสดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินนะคะ โชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ประจำเมษายน 2564 ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังไงมันก็จะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่เนาะ อย่าลืมนะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย คอมเมนต์ด้วยนะคะคอมเมนต์มากัน ให้กำลังใจกันบ่นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ เริ่มที่การงานกันดีกว่า การงานคนเกิดวันเสาร์เมษายนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเมษายนเนี้ยงานของคุณนะดีนะคะไพ่ดี ขอใช้คำว่าแทบจะทุกใบ นอกจาก9ดาบนะคะ9ดาบคืออะไร9ดาบคือความกังวลใจของคุณ คนเกิดวันเสาร์ ทุกสิ่งทุกอย่างจริงมันดูดีนะ อย่างมี The Emperor มี Wheel of Fortune พวกนี้ดีอยู่แล้วนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนโอกาสที่งานคุณจะประสบความสำเร็จ โอกาสได้โชว์ได้แสดงฝีมือนะคะ คือมันเป็นไพ่ของความสำเร็จ ในขณะเดียวกันนะคนรอบข้างคุณนะคะ พร้อมให้ความช่วยเหลือเด่นๆของคุณคือทุกคนพร้อมจะให้การสนับสนุนคอย support ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณคิดมากไปเองนะคะคุณกังวลใจกับทุกก้าวย่างของคุณเอง หรือบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามานะ มันมีบางอย่างที่มันเริ่มที่จะ ชัดเจน เริ่มแสดงผล หรือบางทีอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีทางเลือกใหม่ๆ ก้าวใหม่ๆ ในเรื่องการงานเข้ามาหาคุณนะคะ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะ หรือทางเลือกใหม่ๆเข้ามา ซึ่งทำให้คุณกังวลใจนะ กังวลใจอะไร กลัวทำไม่ได้ กลัวทำไม่ดี กลัวมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดมากคิดเยอะ ฝากคนเกิดวันเสาร์ว่าขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแต่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ล้วนแล้วแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ถ้างานคุณที่คุณทำมาโดยตลอดมาจนถึงทุกวันเนี้ยนะคะ มันอืดๆเอื่อยๆ มันก็จะเริ่มไปได้ดีแล้วนะคะ หรือถ้าคุณเคยมีปัญหาอะไรทุกอย่างมันก็จะไปได้ดีแล้วนะคะ มันจะมีแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้ว มันมีช่องทางใหม่ๆ ซึ่งบางทีไอ้ความใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ที่คุณกังวลเพราะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ คุณไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านนี้นะ มันเป็นอะไรใหม่ เราเรียนรู้ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ คุณสามารถเรียนรู้ คุณเก่งนะ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณเก่ง นะคุณเก่งจริงๆนะแสดงความสามารถให้เต็มที่อันไหนที่เรายังรู้สึกว่าเรายังด้อยเรายังรู้ไม่เยอะเราก็เรียนรู้นะคะทุกวันนี้ศึกษาหาความรู้ไปอบรมเพิ่มเติมก็ได้เรียนเพิ่มได้นะคะแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขออย่างเดียวอย่าคิดมากอย่ามโนเยอะแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เลิศอยู่แล้วนะคะความสำเร็จ มาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะจะบอกให้ <laughs> ไม่ต้องกังวลค่ะ มาดูการเงินกันบ้าง การเงินคนเกิดวันเสาร์ในเดือนเมษายน โอ้ ถือว่าดีนะคะการเงินยังคงแบบว่ามีความมั่นคงดีในระดับที่มีใช้มีจ่ายคล่องตัวนะคะแต่ว่ามันจะมีตึงๆบ้างช่วงต้นเดือน <laughs> มีตึงๆบ้างช่วงต้นเดือนนะอาจจะเป็นไปได้ว่ารายจ่ายมันก็จะเยอะหน่อยประมาณนี้ก็ต้องหมุนหน้าหมุนหลังหรือต้องมีการวางแผนให้รัดกุมนะคะค่าใช้จ่ายของคุณเหรอค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะลูกหลานบริวารมีอยู่แค่นี้แต่ก็จะครบแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ค่อยได้จ่ายส่วนตัวนะคะแม่หมอมองว่าคุณไม่ค่อยได้จ่ายส่วนตัวส่วนตัวคุณเองคุณค่อนข้างที่จะใช้เงินแบบว่าดีแต่ว่าบางทีถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องพี่น้องลูกหลานบริวารพวกนี้คุณจัดเต็มนะคะคุณจัดเต็มนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อดีนะพอเวลาที่ คนเกิดวันเสาร์ท่านไหนถ้าสมมติคุณมีปัญหาคุณเดือดร้อนนะคะครอบครัวของคุณพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณแม้กระทั่งเพื่อนนะคะเพื่อนนะหรือคนรู้จักคือคนรอบข้างคุณอะพร้อมที่จะ support คุณมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเคย support เขามาก่อนนะคะก็เลยโอเคช่วยกันนะคะโดยรวมแล้วนะคะเมษายนเงินดีเงินคล่องตัวนะคะแล้วก็ท่านไหนบางท่านถ้าแบบว่าอย่างคนค้าขายเนี่ยก็ดีนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะดีมากกว่าปกติมีความมั่นคงด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่าทำอะไรก็ดีอะ <laughs> นะไม่มีปัญหาทีนี้โชคลาภล่ะนะแน่นอนเรื่องของลาภลอยมันไม่ได้โดดเด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ได้โดดเด่นโชคลาภของคุณจะมาจากครอบครัวมาจากการทำงานมาจากทำอะไรที่ทำสิ่งที่คุณทำจนมันมีความมั่นคงนะคะ แต่ทีเนี้ยนะเรื่องของโชคลาภนะใครฟังก็ต้องบอกว่าแม่หมอแล้วเรื่องเสี่ยงโชคล่ะว่ายังไงถ้าจะเสี่ยงนะคะถ้าจะเสี่ยงถึงมันจะไม่โดดเด่นแต่ด้วยความที่แบบว่าไพ่คุณเงินมันก็คล่องตัวดีดังนั้นคนเกิดวันเสาร์ที่ดวงคุณแบบว่าถูกหวยรวยเบอร์อยู่บ่อยๆมันก็ไม่แน่นะคะอาจจะได้เงินก้อนเข้ามาก็ได้เนาะ เราก็หวังไว้ก่อนแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าลุ้นได้และทีนี้สิ่งที่จะช่วยเสริมดวงคุณนะคะโชคลาภมาจากครอบครัวแล้วก็ลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะต้องอาศัยดวงของครอบครัวเนาะ <laughs> คือให้หลานหยิบให้ให้ลูกหยิบให้ประมาณนี้นะคะหรือบางทีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่บ้านของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่ไม่ใช่บ้านเลขที่แบบคอนโดที่อยู่คนเดียวนะคะไม่ใช่นะคะมันจะเป็นบ้านเลขที่บ้านที่คุณอยู่ร่วมกันกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้หรือที่อยู่มาตั้งนานนานอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะแยกตัวออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับบ้านหรือบางทีนะเกี่ยวกับครอบครัวอะไรได้อีกพ่อหรือแม่อายุเขาวันเกิดเขาประมาณนี้นะคะหรือสิ่งดีๆวันขึ้นบ้านใหม่อะไรของคุณเองนะคะก็ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนั่นแหละจะช่วยเสริมดวงโชคลาภของคุณนะคะ ก็ขอให้เฮงๆกันทุกท่านเนาะ เรามาดูความรักกันค่ะ คนโสดกันก่อน ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ถือว่ามาให้กำลังใจกันเนาะ คนโสดวันเสาร์ค่ะ เมษายนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อาจจะมีคนพยายามจะจีบคุณอยู่นะ แม่หมอมองว่ามีคนพยายามจะจีบพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแต่ว่าไม่ถูกใจเลยอ่ะมันอาจจะไม่ตรงสเปคหรืออาจจะแบบว่ามาไม่ถูกจังหวะ <laughs> คุณรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ใช่ยังไม่ชอบมาขอดูก่อนแล้วกันนะบางท่านก็ยังเหนื่อยๆเอื่อยๆอยู่กับแบบว่า ความรักเก่าที่เพิ่งจบไปก็เป็นช่วงทำใจเป็นช่วงที่อยากจะอยู่คนเดียวเป็นช่วงที่รู้สึกว่าถ้าใครมาคุยก็คงได้แค่คุยนะอะไรเงี้ยจะมากกว่านั้นก็คงยังไม่ไหวอ่ะยังไม่ได้ใจยังไม่ไปแล้วบางทีคนเกิดวันเสาร์หลายๆท่านนะคนโสดคุณมีเรื่องอื่นที่คุณต้องจัดการมีเรื่องอื่นที่สนใจคุณไม่กระตือรือร้นเรื่องความรักเลยนะคะแต่ครึ่งเดือนหลังนะคะก็มีโอกาสที่จะเจอแบบว่าถูกใจเหมือนกันนะคะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยโดยที่อาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์พูดเก่งนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเลยกลางเดือนไปแล้วอะนะหลังสงกรานต์นะหลังสงกรานต์เอาอย่างนั้นละกันมาแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบด้วยนะเพราะว่าเขาพูดเก่งมีเสน่ห์นะคะคล่องเชียนะคุณก็จะชอบแต่ว่าถามว่าแล้วมันจะพัฒนาได้ไหมก็คงต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่กลัวจะเจอแบบว่าคนเจ้าชู้กันล่อนน่ะคือต้องบอกว่าคนเจ้าชู้คนกันล่อนเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาเวลามาพูดมาคุยนะคะอันนี้ไม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงก็กระล่อนไม่เป็นนะผู้หญิงเจ้าชู้เยอะแยะนะคะจะมีเสน่ห์มากคุยอะไรก็ดูดีไปหมดนะคนเกิดวันเสาร์คุณก็จะหวั่นไหวในระดับหนึ่งคือเข้ามาแล้วทำให้คุณวุ่นวายใจแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรพัฒนาในช่วงเมษายนนะคะเพราะมาช่วงครึ่งเดือนหลังละอาจจะต้องดูกันไปในระยะยาวว่าเราจะไว้ใจคนที่เข้ามาได้หรือเปล่านะคะก็ให้กำลังใจกันเนาะอย่างน้อยมีมาให้ตื่นเต้นหวือหวามั่ง ต่อไปค่ะ คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอดูคนเกิดวันเสาร์ที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก่อนก็แล้วกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปในช่วงเมษายน น่าจะทำงานเยอะนะคะทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแล้วก็บางทีอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะทำไม มันเหมือนมันไม่ลงตัวยังไงก็ไม่รู้นะคะอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยก็จะเหงาเหงาหงอยหงอยหน่อยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะอาจจะด้วยงานบางสิ่งบางอย่างอะเนาะด้วยเหตุผลในความสัมพันธ์นะคะตัวของคนเกิดวันเสาร์เองคุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะมีปากมีเสียงการหลีกเลี่ยงการเอาแต่ใจหลีกเลี่ยงการพยายามกดดันกันและกันนะคะต้องประคับประคองให้ดีถ้าเป็นไปได้นะคะเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าทะเลาะเพราะพอเริ่มทะเลาะปุ๊บนะพอเริ่มทะเลาะพอเริ่มแบบต่อปากต่อคำกันเล็กๆน้อยๆด้วยเรื่องเล็กน้อยนะต้องย้ำนะคะพอต่อปากต่อคำแล้วก็จะเริ่มละเริ่มมีอารมณ์แบบพยายามจะเอาชนะกันนะคะแบบนั้นไม่ดีมันจะบานปลายมันจะทำให้แบบว่าไม่มีความสุขเปล่าๆนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านไหนที่แบบ อาจจะอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันก็น่าจะยังห่างอยู่เนาะ บางท่านนะไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำแต่ท่านที่ใช้ชีวิตร่วมกันหรืออยู่ด้วยกันนะคะก็จะมีทั้งแบบว่าช่วงที่ต้องอดทนหรือช่วงที่ต้องพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันตื่นเต้นหวือหวามีชีวิตชีวามากขึ้นหน่อยนะคะคือบางที เราต้องคุยกันนะคะ เราทำงานเยอะแฟนทำงานเยอะแล้วบางทีความสัมพันธ์มันเหมือนเดิม การที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้มันต้องมีจุดเปลี่ยนนะคะคือถ้าสมมติว่าคุณทำเหมือนเดิมมันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คืออาทิตย์หนึ่งเจอกันหนึ่งครั้งหรือบางทีเดือนหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะคุยกันวันเว้นวันหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ายังทำแบบเดิมมันก็จะเหมือนเดิมแล้วก็จะมีแต่ปัญหาจุกจิกนะคะเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนนะทำให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะอันนี้ลองไปคิดดูเป็นการบ้านว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์เรามันก้าวไปข้างหน้าได้สักทีนะคะไม่อยู่กับที่จนเกินไปนะอันนี้ลองพิจารณาดูนะคะ ทีนี้มาดูคนเกิดวันเสาร์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า ปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละท่านนะคะเราจะมาเน้นดูว่า คุณมีปัญหากันนะจะได้คุยได้เคลียร์กันหรือเปล่านะคะโอกาสจะได้คุยได้เคลียร์ก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่า ใครล่ะจะเป็นคนผลักดันให้เกิดการพูดคุยให้เกิดการเคลียร์แม่หมอรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่สนใจจะเคลียร์นะคะ <laughs> คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า มาช่วงนี้ช่วงมันมีปัญหาเราก็ได้ทำงานเยอะนะเราได้ทำงานเราได้อยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอุ้ยทำไมมันสบายใจอ่ะนะพอมีระยะห่างพอคุณกับเขามีระยะห่างอยู่ในโลกส่วนตัวของใครของมันอยู่ใครอยู่มันและทำไมมันดูมีความสุขยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เป็นไปได้ว่าบางทีเดือนนี้นะเมษายนอาจจะเป็นเดือนที่ต่างฝ่ายต่างลองอยู่ในช่วงของการทบทวนตัวเองนะคะ คือห่างกันเพื่อให้ได้คิดถึงกันบ้างจะได้รู้ว่าเอ๊ะนะตกลงเราสมควรจะเป็นแฟนหรือเราสมควรจะเป็นเพื่อนกันนะคะมันนิ่งมันเงียบแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเลิกลานอกจากว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ยึดติดหรือไม่ยึดเหนี่ยวกันไว้จนเกินไปไม่ผูกมัดเกินไปมันอาจจะเหมาะระหว่างเหมาะสำหรับคุณสองคนก็ได้นะคะอันนี้ให้ลองพิจารณาดูเพราะมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ กลับมาปรับความเข้าใจอาจจะไม่ได้คุยกันต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่มันมีความสุขคุณมีความสุขเขามีความสุขเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะได้ข้อสรุปให้กับความสัมพันธ์ว่าช่องว่างในความสัมพันธ์บางทีช่องว่างมันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดระหว่างคนสองคนก็ได้ไม่ยึดติด ซึ่งกันและกันเธอใช้ชีวิตของเธอฉันใช้ชีวิตของฉันนะคะรอจนกว่าว่าเมื่อไหร่ที่เราจะพร้อมที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันพร้อมที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิมค่อยว่ากันตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่อยู่ในโลกส่วนตัวใครอยากทำอะไรก็ทำนะคะไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันให้มันมากมากจนเกินไปนะคะ มันดูมีความสุขโดยที่ไม่มีกันและกันนะก็ลองพิจารณาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะคนที่มีแฟนแล้วก็มีปัญหากันอยู่นะคะ ให้กำลังใจไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอกนะคะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิกลานะแต่ก็แค่ห่างๆแค่นั้นเองเนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพฤษภาคมนะคะค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ